สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงนี้ขอเสนออะไรไงเชียร์เรอร์ไม่เชื่อว่าฮาวจะรับงานคุมทัพทีมผีนะ เมื่องานนี้อารันเชียร์เรอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษมั่นใจนะว่าเอ็ดดี้ฮาวจะไม่ทิ้งนิวคาสเซิลเพื่อจะไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ นายใหญ่วัย สี่สิบแปด ปีเป็นหนึ่งในชื่อที่สื่อจับโยงกับทัพปีศาจแดงฐานะที่เป็นกุนซือคนใหม่หลังจากที่แยกทางกับบริเวณอาร์บริม ซึ่งทางด้านของเชียร์เรอร์นั้นไม่แปลกใจเพราะว่าด้วยผลงานกับสาริกาดง แต่เขาเองไม่เชื่อนะว่าฮาวจะเลือกทิ้งสโมสรและไปนั่งเก้าอี้นายใหญ่แห่งชินโอทัฟฟอร์ชผมไม่คิดนะว่าเอ็ดดี้ฮาวจะรับงานคุมแมนเชสเตอร์อย่างแน่นอน เชียร์เรอร์ได้กล่าว ผมเข้าใจดีว่าทำไมชื่อของเขาถึงถูกพูดถึง เพราะเขาพานิวคาสเซิลจากทีมที่เสี่ยงตกชั้นขึ้นมาในการลุ้นแชมป์บอลถ้วย และก็ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าด้วยการควบคุมและความเข้าใจที่มีนั้นนิวคาสเซิลในตอนนี้ ผมคงประหลาดใจมากถ้าเขาคิดจะรับงานในครั้งนี้นั้น เขาบอกว่าเขามีความสุขดีกับนิวคาสเซิลและด้วยความควบคุมและก็สามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ อย่างนั้นเป็นกุญแจสำคัญอย่างยิ่ง ทีนี้แมนยูก็กลายเป็นสุสานของทั้งผู้เล่นและก็โค้ชมานานแล้วใช่ไหม มีคนมากมายที่ไปที่นั่นแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้เลย ผมรู้ดีนะว่าตอนนี้พวกเขามีทีมบริหารชุดใหม่ภายใต้การนำทัพของเซอร์จิม แรดคลิฟแต่ก็มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากมาย ต้องเป็นคนกล้าหาญจริงๆ ถึงจะกล้าไปที่นั่นในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้เชียร์เรอร์นะผมไม่เชื่อว่าฮาวสาริกาจะรับงานกับพนักของฝั่งการคุมทัพผีในครั้งนี้จริงๆหรอกนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรไงเมื่องานนี้บาร์เซโลนาจ่อจะใช้ออปชั่นซื้อขาดแรชฟอร์ดให้จงได้ เมื่องานนี้เริ่มเข้าป่าเป็นปีเป็นคุยนะฮะ เมื่อสื่อดัง The Atlantic รายงานข่าวบอกว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนแสดงความต้องการอย่างชัดเจนแล้ว ที่จะดึงตัวมาคัสแรชฟอร์ดให้อยู่กับทีมต่อไปเป็นการถาวรในช่วงซัมเมอร์ หลังประทับใจผลงานของนารุกชาวอังกฤษในสัญญายืมตัว จากทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ โดยงานนี้แรชฟอร์ดในวัย ยี่สิบแปด ปีย้ายมาร่วมทัพเจ้าบุญทุ่มเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล ซึ่งในข้อตกลงนั้นมีเงื่อนไขระบุว่าบาร์เซโลนาสามารถใช้ออปชั่นซื้อขาดได้ในราคา สามสิบ ล้านยูโร เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิก แรชฟอร์ดกลายเป็นกำลังสำคัญที่ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ โดยทำไปแล้วมากถึง เจ็ด ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบหก นัดในทุกรายการ ช่วยให้บาร์เซโลนานั้นนำเป็นจ่าฝูงลาลิก้าสเปน โดยมีแต้มเหนือเรอัลมาดริดในครั้งนี้ สี่ แต้ม แม้ว่าบริเวณอาบริมอดีตเฮดโค้ชแมนยูที่เพิ่งถูกปลดเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา จะเป็นคนตัดชื่อเขาออกจากทางทีมไป แต่สื่อเองก็ระบุเลยนะว่าการปล่อยตัวแรชฟอร์ดเป็นการตัดสินใจที่ของระดับสโมสร เนื่องจากว่าแมนยูนั้นไม่พอใจในเรื่องของความทุ่มเท ของนักเตะที่เป็นหนึ่งในผู้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของทีมในขณะนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงหน้าร้อนแรชฟอร์ดนั้นถูกอาโมริมสั่งดิ่งไปอยู่ในกลุ่ม บอมสคอชหรือว่ากลุ่มนักเตะที่ถูกตัดทางปล่อยวัดร่วมกับอาเดอันโดกานาโชแอนโทนีไทเรลมาเลเซียและก็จดอนซานโชโดยต้องแยกซ้อมเดี่ยวกับกลุ่มเยาวชนก่อนจะได้ย้ายทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทั้งนี้แรชฟอร์ดเองก็กำลังอยู่ในระหว่างช่วยบาร์เซโลนาไล่ล่าแชมป์ซูเปอร์คัพสเปนโดยมีคิวที่จะลงสนามรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้พบกับทางด้านของเรอัลมาดริดวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมที่จะถึงนี้ ก็เป็นว่างานนี้มาคาแรชฟอร์ดดูกลับมาเนื้อหอมกันอีกครั้งดูแล้วบาร์เซโลนาคงจะไม่ปล่อยง่ายๆนะฮะน่าจะจัดเต็มและก็ดึงตัวเขาไว้ให้จงได้ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงพ่อคนที่สองนะเมื่อทางด้านของฝั่งอามัดเปิดอกสุดเศร้าใจอามาริมถูกแมนยูปลดได้ยังไงเมื่องานนี้ขอให้โชคดีนะครับป๋างานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะอาอามัดดิยันโรปีกทีมแมนยูเองนั้นระบุชัดสุดเศร้าใจที่รู้ข่าวว่าบริเวณอาโมริมถูกปลดออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชผีแดงเนื่องจากว่ากุนซือชาวโปรตุเกสนั้นเปรียบได้กับพ่อคนที่สองของตัวเขาเลยก็ว่าได้อามัดนั้นอำลาทีมแมนยูเป็นการชั่วคราวเพื่อที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและก็ไม่ได้อยู่ในเมืองผู้ดีร่วมเป็นที่ประจักษ์พยานการถูกปลดของอาโมริมในครั้งนี้ถึงขนาดนี้อามัดเองก็มีผลงานที่ดีในการพาทีมช้างดำมีลุ้นคว้าแชมป์ระดับทวีปโดยเขาลงเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายต่อกรกับอียิปต์เมื่อช่วงค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมากระทั่งก่อนการฟาดเกลือกันทีมมัมมี่อามัดนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ บีอิงสปอร์ต บอกว่าเสียใจที่ได้รู้ข่าวนะว่าอาโมริมพ้นไปจากทีมแล้วเนื่องจากว่าอดีตเจ้านายเปรียบได้เหมือนกับพ่ออีกคนหนึ่งของเขาเขาบอกว่ามันแย่มากเลยนะผมเศร้านิดหน่อยเพราะว่าเขาเป็นโค้ชที่มอบวิสัยทัศน์ให้ผมนั้นมากขึ้นและก็มอบโอกาสให้กับผมลงเล่นให้กับแมนยูมากขึ้นสตาร์แอฟริกันคนนี้ก็ได้เอ่ยผมเนี่ยเศร้าใจมากผมส่งข้อความไปหาเขาเพื่อจะขอบคุณเขาสำหรับทุกอย่างที่เขาทำให้ผมทั้งในเรื่องของชีวิตและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพของผมผมเนี่ยอวยพรให้เขาโชคดีไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตามทีมันเป็นช่วงเวลาที่ยากสำหรับผมผมอยากจะจับจบทัวร์นาเมนต์ที่นี่อย่างงดงามและก็จะพยายามคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นในครั้งนี้ให้จงได้อามัดได้เสริมถึงอาโมริมบอกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเหมือนพ่อกับลูกชายเขาเข้าใจผมและก็มอบคำแนะนำให้ผมมากมายในครั้งนี้เขาปล่อยให้ผมนั้นมีอิสระในการเล่นมันเป็นเรื่องที่โชคร้ายนะแต่ชีวิตก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับคุณต้องปรับตัวให้ได้นี่คือฟุตบอลผมอวยพรให้เขาโชคดีในชีวิตและก็สโมสรต่อไปของเขาสำหรับผมแล้วขอโฟกัสกับไอวอรี่โคชผมต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อชาติในครั้งนี้ให้จงได้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าอามัดกลับมาอีกครั้งเขาจะได้ลงเล่นตำแหน่งเดิมหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไง เอฟ เอ คัพมันคนละเรื่องเลยนะเกร็ดก่อนเกมแมนยูเปิดบ้านดวลกับไบรตันเรียกว่าบอลถ้วยทางผีสถิติข่มนกนางนวลเยอะพอสมควรศึก เอฟ เอ คัพรอบนี้แมนยูเตรียมที่จะรับมือกับไบรตันที่ฟอร์มดีจัดจ้านแต่ว่าสถิติในบอลถ้วยสวนทางชัดเจนทั้ง เอช ทู เอช ในศึก เอฟ เอ คัพแนวโน้มที่ไม่ตกรอบเร็วและก็เกร็ดน่าสนใจก่อนที่จะเตะในช่วงวันนี้สัปดาห์นี้เกมฟุตบอลอังกฤษเน้นไปที่รายการ เอฟ เอ คัพซึ่งหนึ่งในคู่ที่น่าสนใจก็คือเกมที่แมนยูจะเปิดตารางโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในช่วงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้และเราจะมาพูดถึงเกร็ดของคู่นี้กันสักหน่อยสำหรับแมนยูแล้วนั้นไบรตันถือว่าเป็นตัวแสบของพวกเขาพักหลังกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะว่านกนางนวลนั้นบุกไปชนะถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นจำนวน สาม ผลจาก สี่ เกมหลังสุดแถมยังคงยิงได้ สิบ ประตูในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยอย่างไรก็ตามหากว่าวัดเฉพาะในถ้วย เอฟ เอ คัพแล้วนั้นมีอยู่ หก ฤดูกาลที่แมนยูเคยเจอกับไบรตันและก็ทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ได้เฮทั้งหมดโดยที่มี สอง ครั้งที่พิเศษหน่อยนั่นคือฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่ต้องไปเล่นกันต่อในนัด replay ของรอบ สาม และก็ซีซั่น หนึ่งเก้าแปดสอง ที่ต้องดวลนัด replay ในรอบชิงชนะเลิศเรื่องดังกล่าวนั้นส่งผลให้แมนยูนั้นคือทีมที่เอาชนะไบรตันรายการนี้ได้มากที่สุดโดยครั้งล่าสุดก็คือรอบรองชนะเลิศของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่เสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ ช่วงเวลาปกติก่อนที่แมนยูจะชนะในช่วงดวลจุดโทษที่สนามเบรมบี้นะ เรียกว่างานนี้ สี่สิบ ครั้งหลังสุดที่แมนยูลงเล่นในรอบ สาม ของศึก เอฟ เอ คัพ มีเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นที่พวกเขาจอดป้ายอย่างรวดเร็วตั้งแต่รอบนี้นั่นคือปี สองพันสิบ ที่ตกรอบจากน้ำมือของลีดส์ยูไนเต็ดและก็จากการเสียท่าให้กับทางด้านของสวอนซีซิตี้ในอีกประมาณราว สี่ ปีต่อมา อย่างไรก็ตามไบรตันก็ตกรอบเพียงแค่ สอง หนจากการเล่นรอบ สาม ของ เอฟ เอ คัพ ในช่วง สิบหก ซีซั่นที่ผ่านมาโดยที่ สอง ครั้งที่พวกเขาอดไปต่อก็คือในปี สองพันสิบหก โดนฮันส์ซิตี้เขี่ยตกรอบและก็อีก สี่ ปีให้หลังจากฝีมือของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในครั้งนี้ โดยคุนย่าเนี่ยเตรียมที่จะตามรอยเลยนะเมื่อ สี่ เกมหลังสุดมาติอุสคุนย่าลงเล่นเกม เอฟ เอ คัพให้กับวูฟเขาทำประตูได้ครบทุกนัดซึ่งหากว่านับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เป็นต้นมามันเคยมีนักเตะระดับทีมจากพรีเมียร์ลีกแค่ สี่ คนที่ยิงในเกม เอฟ เอ คัพได้ ห้า นัดติดต่อกันประกอบไปด้วยมาร์ค โอเวอร์มาร์ส ดาเรนชเปน เวนโรนี่และก็โรเมลู ลูกากูโดยที่รายหลังสุดนั้นเคยทำได้ถึง สอง ช่วงในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ